คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน ที่พึ่งยามยาก ตั้งสติหน่อยไหม เข้าใจแล้วว่าคุณกันจอมพลัง ผู้ได้ชื่อเป็นที่พึ่งยามยากให้กับประชาชนที่เดือดร้อน มีเจตนาและจิตใจงดงาม ที่จะช่วยเหลือป้าปูนาให้ได้หนี้คืน แต่คำพูดของผู้ใหญ่เชิญยิ้ม ขอท้าเลย หลังจากนี้เป็นการการันตีคนของท่านด้วยว่ากล้าไหม ถ้าคนของท่านติดเงินใคร ให้มาเอาที่ตัวท่านเอง ท่านจะจ่ายเองถ้าจะให้โอกาสคนของท่าน ท่านก็ต้องการันตีด้วย ถ้าท่านมั่นใจ ก็ให้ทีโพยืมเงินมาจ่ายป้าปูนา แล้วให้ทีโพผ่อนคืนท่านดีไหม นั่น ดูเหมือนจะเป็นการใช้อารมณ์ไปนิด ซึ่งใครอ่านใครฟัง ก็คงจะนึกในใจ มันเกี่ยวอะไรด้วย เพราะเท่าที่อ่านที่ดูผู้ใหญ่ก็คือคุณเป็ดเชิญยิ้ม พูดในรายการคุยแซ่บโชว์ช่องวัน 31 โดยระบุว่าเราทำตลาดอยู่แล้ว เจ้าของที่จ้างเราไปทำเขาบอกว่าขออนุญาตให้จักรบุ๋มมาขายของที่ร้านได้ไหม เราบอกเลยว่ามาเลยสิ จะได้ใช้หนี้เขาได้ใช้ให้หมด 2. เขากราบขอโทษที่ทำลายเชิญยิ้ม เราก็ผู้ใหญ่เราเปรียบเสมือนพ่อ เราจะทำยังไง เราจะถีบส่งก็ไม่ได้ เราก็คิดว่าอยู่ที่ตัวมึงนะบุ๋มนะ โอกาสอย่าหลอกตัวเองทำมันๆแล้วใช้หนี้ใช้หนี้ใช้หนี้ คุณเป็นคนก่อจะให้ผมรับเป็นไปไม่ได้ แต่ที่ผมให้คุณได้คือคำว่าโอกาส คุณไปทำเถอะ เชื่อว่าผู้ร้าย คนฆ่าคนตายมาทำผิดมาเยอะแยะ ทุกคนพร้อมให้อภัย แต่ผมยังไม่ให้อภัยคุณนะ เพราะคุณทำผิดไว้เยอะ แต่ผมให้โอกาสคุณ คุณเอาโอกาสไปสร้างความน่าเชื่อถือ สร้างคำว่าอภัยของสังคม เดี๋ยวเขาก็จะอภัยโทษให้คุณเอง สิ่งไหนที่เคยเลวร้ายกับทุกคนเรากลับซะ โบราณบอกคนดีต้องแก้ไข คนจันไรต้องแก้ตัว เราต้องเป็นคนดีให้ได้ ในฐานะผมเป็นผู้ใหญ่ ผมจะไปเหยียบไปซ้ำก็เจ็บปวดตัวเรา เราเคยเขียนเขาด้วยมือ แล้วจะให้ลบเขาด้วยตีนเหรอ อยู่ที่เขาจะพิสูจน์ตัวเองว่าเขาโปร่งแล้วนะ สว่างแล้วนะ เขาทำจริงแค่นั้นเอง ที่เราให้วันนี้คือให้โอกาส เนี่ย คุณเป็ดก็ไม่ได้จะเข้าข้างคุณจักรบุ๋มแบบไม่ลืมหูลืมตา ตรงกันข้าม เขาพยายามจะอบรมสั่งสอน แนะนำไปพร้อมๆกับการให้โอกาส ซึ่งการให้โอกาสคน การช่วยเหลือคน ก็น่าจะอยู่ในอุดมคติของคุณกันด้วยเช่นกัน ถึงทำให้คุณกันได้ชื่อว่าเป็นคนที่ประชาชนผู้เดือดร้อนสามารถพึ่งพาได้ ผมเองก็แอบชื่นชมและติดตามกับการทำงานเพื่อสังคมของคุณกันมาโดยตลอด และเข้าใจดีว่าการยื่นมือเข้าช่วยเป็นธุระกับป้าปูนา เจ้าหนี้ของตลกจักรบุ๋ม เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ เพื่อที่จะให้ป้าแกได้เงินคืน ไม่ได้มีอคติหรือโกรธเกลียดคุณจักรบุ๋มเป็นการส่วนตัวใดๆ ฉะนั้นที่คุณกันบอกให้ผู้ใหญ่เชิญยิ้ม ซึ่งก็หมายถึงคุณเป็ด ให้ทีโพจักรบุ๋มยืมเงินมาจ่ายป้าปูนา แล้วให้ทีโพผ่อนคืนคุณเป็ด จึงฟังหรืออ่านแล้วมันไม่ค่อยเข้าท่า ไม่สมเหตุสมผล และไม่ควรออกจากปากคนที่มีผู้คนชื่นชมศรัทธาอย่างคุณกัน เพราะอย่างที่กล่าวแต่ต้นนั่นแหละว่า มันคนละเรื่อง แค่คุณเป็ดเปิดใจเปิดโอกาสให้คุณจักรบุ๋มได้มีที่ยืนทำมาหากินเก็บเงินใช้หนี้คุณกันถึงกับจะบีบคอบังคับให้คุณเป็ดต้องรับผิดชอบหนี้สินของตลกรุ่นลูกกันนั้นเลยเชียวหรือ แล้วเกิดมีคำถามในเมื่อคุณกันต้องการให้ป้าปูนามีเงินไปประกอบสัมมาอาชีพได้ต่อไปทำไมไม่หยิบยื่นเงินตัวเองให้ไปก่อนหลักขึ้นมาบ้างคุณกันจะว่ายังไงซึ่งหากใครถามเช่นนั้นผมก็ว่ามันทั้งเพี้ยนและบ้าไปแล้วอีกอย่างผมอยากให้คุณกันมองกระจกทั้งสองด้านด้วยด้านหนึ่งในขณะที่ป้าปูนาลำบากแสนสาหัสกับการทวงหนี้อีกด้านคุณจักรบุ๋มก็ลำบากแสนสาหัสกับการหาเงินใช้หนี้เมื่อคุณกันเห็นแล้วก็จะได้เข้าใจมีเมตตากับทั้งสองฝ่ายอย่างเที่ยงธรรมและเป็นธรรมซึ่งก็เป็นลักษณะของผู้ได้ชื่อว่าเป็นที่พึ่งยามยากของประชาชนผู้เดือดร้อนโดยแท้เวลานี้คุณจักรบุ๋มกำลังเดือดร้อนทุกข์หนักพอๆกับป้าปูนาและถ้าคุณกันจะได้ช่วยอนุเคราะห์ให้ทั้งสองเดินหน้ากันต่อไปได้ในสายตาสังคมก็มีแต่ความยินดีและการสรรเสริญดีกว่าต้อนคนหนึ่งเข้ามุมอับและขยี้ให้แหลกลานแถมลามปามไปถึงผู้อื่นที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยแบบนั้นคนเขาจะส่ายหัวเอาคอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันสตอแมน